หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค
ร่วมกันพัฒนา เพื่อชาติ
1และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz AM 1512 kHz ในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจในการขุดลอกลำน้ำของสำนักงานพัฒนาภาค 1และการปรับปรุงผิวทางจราจรของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ไปที่สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณ 2567 ในงานขุดลอกลำน้ำความยาว 2,900 เมตรและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ครับเนื่องจากก่อนหน้านี้สภาพคลองที่ตื้นเขินและน้ำไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรครับซึ่งผลของการปฏิบัติงานขุดลอกระยะทาง 1,070 เมตรณพื้นที่ของบ้านตาลหกต้นหมู่ที่ 9 ตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ ไปต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับดำเนินการซ่อมปรับปรุงทางลูกรังกว้าง 4 เมตรระยะทาง 1,500 เมตรครับและเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ครับใช้สัญจรไปมาและเคลื่อนย้ายพืชผลทางการเกษตรได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 60% ณ บ้านหนองคันหมู่ที่ 6 ตำบลบุงค้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ในรายการนทพ.พัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 FM 88.75 MHz จังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
พวกเราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง